เรามาเรียนรู้กันต่อเลยนะคะเด็กๆ หนังสือเสริมประสบการณ์ ภาษาพาเพลิน หน้าที่ สิบห้า ค่ะเด็กๆ เด็กๆเปิดมาหน้าที่ สิบห้า นะคะ เราจะมาเรียนรู้พยัญชนะไทยค่ะ ว ส ส ส เราจะมาเรียนรู้พยัญชนะไทย วแหวน สศาลา สฤษี และสเสือกันค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ เรามาดูภาพนี้ก่อนค่ะ ภาพนี้นะคะ ภาพแหวนหรือวอแหวนค่ะ พยัญชนะไทย ว หรือวอแหวนค่ะเด็กๆ ภาพนี้นะคะ ภาพศาลาหรือสอศาลานะคะ พยัญชนะไทย สอ หรือสอศาลาค่ะเด็กๆ ภาพต่อไปนะคะ ภาพฤาษีค่ะ พยัญชนะไทยนะคะ สอ หรือสอฤาษีค่ะ ภาพต่อไปนะคะ ภาพเสือหรือสอเสือค่ะ พยัญชนะไทย สอ หรือสอเสือค่ะเด็กๆ เรามาเขียนตามรอยปะตัวแรกกันเลยนะคะเด็กๆ พยัญชนะตัวแรกที่เราจะเขียนคือตัวว หรือวอแหวนนะคะเด็กๆ นำดินสอค่ะ มาไว้ที่เส้นบรรทัดล่าง เดินขึ้นไปเล็กน้อยค่ะ ม้วนหัวไปข้างหน้า กลับมาที่เดิม เดินขึ้นไปตรงๆค่ะเด็กๆ โค้งไปข้างหน้า ตัวพยัญชนะไทยว หรือวอแหวนค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวสอหรือตัวสอศาลานะคะ ให้เด็กๆค่ะ นำดินสอไว้กึ่งกลางบรรทัดนะคะ ม้วนหัวค่ะ เฉียงลงไปที่เส้นบรรทัดล่างนะคะ เดินขึ้นไปตรงๆค่ะ โค้งไปที่เส้นบรรทัดบนนะคะ แล้วก็โค้งตกลงมาค่ะ นำดินสอไว้ด้านบนนะคะ ลากหางขึ้นไปค่ะ สอหรือสอศาลาค่ะ พยัญชนะไทยตัวต่อไปนะคะ สอหรือสอฤาษีนะคะ นำดินสอวางไว้ที่เส้นบรรทัดบนค่ะ เดินลงมาเล็กน้อยค่ะ ม้วนหัวไปข้างหน้า กลับมาที่เดิมค่ะ เดินลงมาตรงๆนะคะ ถึงเส้นบรรทัดล่างเลย เดินไปที่เส้นบรรทัดล่างตรงๆเลยค่ะ แล้วก็เดินขึ้นไปเส้นบรรทัดบนตรงๆเลยนะคะ นำดินสอไว้กึ่งกลางบรรทัดค่ะ ม้วนหัวค่ะ โค้งลงมา ม้วนตวัดไปด้านหลังค่ะ ตัวต่อไปนะคะ สอเสือค่ะ สอหรือสอเสือนะคะ นำดินสอวางไว้ที่เส้นบรรทัดล่างค่ะ เดินขึ้นมาเล็กน้อย ม้วนหัวเข้าไปข้างใน กลับมาที่เดิมค่ะ เดินขึ้นไปตรงๆค่ะ โค้งลงมาที่เส้นบรรทัดล่างนะคะ เดินขึ้นไปตรงๆค่ะ โค้งไปข้างหน้า นำดินสอมาไว้นะคะ ลากหางขึ้นไปค่ะ ให้เด็กๆลงมือเขียนตามรอยประให้ครบทุกตัวเลยนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้ข้อต่อไปเลยนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพกับพยัญชนะต้นให้สัมพันธ์กันนะคะ ลูกโป่งใบแรกค่ะ เขาให้ภาพ